มื้อวานนี้ก็เป็นมื้อที่เฮ็ดงานแล้วก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นหลายครับ มื้อวานนี้เฮาก็ไปเฮ็ดงานอยู่ภูเวียงครับ บ้านพ่อบ้านแม่ บ้านพี่บ้านน้องของเฮานี่แหละครับ Up and down up and down up and down ผู้ใดมียาดมเอามาให้ใบปอด่วนเลยครับ สำหรับใบปอจอดปั๊มใดก็ออกกำลังกายทุกปั๊มครับ สำหรับมื้อวานก็เป็นงานเกษียณอายุราชการครับ ของคุณพ่อวิเชียรและก็คุณแม่เบญจลักษณ์นั่นเองครับ จัดขึ้นอยู่ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมครับ เอื้อยน้อง เอื้อยที่ฮักและแสนดีของน้องๆ พอรู้ว่าน้องๆมาภูเวียงก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาฝากน้องๆดีๆ มื้อนี้เพิ่นได้ยำข้าวปุ้นไข่เจียวของหวานหลายอันหลายแนวมาฝากครับ มื้อวานเฮาได้ร้าน VIP Makeup ดูแลหน้าผมให้ครับพี่น้อง
ร้าน VIP Makeup ภูเวียงครับผม
ดูแลหน้าผมให้สวยพุ่งสะดุ้งโหยงเลยครับ แต่งหน้าขึ้นแล้วจอสระอึงจึ้ง จึ้ง จึ้งครับ เจ้าภาพเห็นใบปอบอกว่าสวยจังเลย นึกว่าเวียงนฤมลว่าซั่นครับ แต่ใดๆแล้วอยากบอกว่าน้องๆ VIP สมชื่ออีหลี ดูแลเฮาดีดีพี่น้อง เมื่อวานต้องขอขอบคุณคุณครูอามเด้อครับ ถือว่าเป็นอ้ายเป็นเอื้อยที่ฮักที่สุดจากภูเวียงเลย เป็นผู้จัดการฝั่งภูเวียงเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าว่าแต่มีงานอยากให้แต่น้องแต่นุ่งไปเด้อ ครูอามก็ได้ ขอบคุณครูอามมากๆ